สวัสดีค่ะ FITWHEY แฟนแล้วก็สาวๆนะคะ วันนี้ปุ้มจะมารีวิวสินค้านะคะสำหรับสาวๆที่ต้องการมีหุ่นสวยแบบนางฟ้านะคะ สวย strong นั่นก็คือตัวชุด Angel Body ค่ะ แล้วก็ชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อันที่ 1 ก็จะมี Lean Whey Her 5 ปอนด์นะคะ แล้วก็ Angel Firm 100 เม็ดแล้วก็เราแถม shaker สวยๆ ไปให้กับสาวๆด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ สินค้าเหล่านี้นะคะ ผลิตแล้วก็บรรจุแพ็กเกจที่ USA 100% เลยนะคะ กับโรงงานที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐาน CGMP ทั้งระบบเลยค่ะค่ะ แล้วก็ชุดนี้นะคะเหมาะกับใคร จริงๆ ชุดนี้นะคะ สาวๆ สามารถทานได้ตลอดเลยนะคะ ในช่วงที่กำลังคุมไขมันลดไขมันอยู่ หรือว่าช่วงที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อฟิตเฟิร์มนะคะ ก็สามารถทานได้ตลอดเลยค่ะค่ะ แล้วก็ชุดนี้ทำงานยังไงนะคะ หลักๆ ชุดนี้จะทำงานด้วยกัน 3 ด้านหลักๆนะคะ อันที่ 1 ก็คือลดไขมันนะคะ จากตัว Angel Firm นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการใช้ไขมันในร่างกายของเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อความเฟิร์มนะคะสำหรับผู้หญิงที่ผอมแห้งนะคะ แล้วก็อยากเพิ่ม muscle ของเรานะคะ ก็คือตัว Lean Whey ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ อันที่ 3 นะคะก็คือด้านสุขภาพนะคะ Angel Firm ตัวนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ค่าเลือดต่างๆของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ Lean Whey Her ตัวนี้นะคะที่ มีส่วนผสมของผักแล้วก็ผลไม้มากกว่า 13 ชนิดนะคะ ก็จะทำให้สาวๆสวยจากภายในนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระมากๆ เมื่อเทียบกับแอปเปิลก็ประมาณครึ่งโลเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็วิธีการรับประทานนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ตารางด้านข้างเลยนะคะ ชุดนี้ก็จะทานได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ ค่ะ ตัวเม็ดนะคะก็ทานตามปกตินะคะ ส่วนตัวเวนะคะ เดี๋ยวปุ้มจะมาชงให้ดูนะคะ ว่าการทำละลายง่ายขนาดไหนนะคะ แล้วก็ทานยังไงนะคะ ก็ใส่น้ำนะคะ น้ำปริมาณน้ำที่เราแนะนำก็คือประมาณ 300 ml นะคะ แต่ว่ามากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่มีผลเรื่องnutrition นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องรสชาติมากกว่านะคะ 1 สกู๊ปนะคะ แล้วก็ ปิดฝานะคะ ใช้น้ำเย็นก็จะ ได้รสชาติที่อร่อยขึ้นนะคะ ส่วนตัวปุ้มชอบมากกว่า โอเค นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์ระยะสั้นนะคะ ในระยะสั้นก็จะคุณก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็จะหายเมื่อยล้าเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เหงื่อก็จะออกมากขึ้นนะคะ ก็เป็นความรู้สึกดีนะคะ เวลาเราออกกำลังกายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเหงื่อมากขึ้นนะคะ ส่วนผลลัพธ์ระยะยาวนะคะ แน่นอนเลยว่าไขมันเราก็จะลดลงนะคะ แล้วก็จะมีหุ่นที่ฟิตและก็เฟิร์มมากขึ้นนะคะ ก็จะมี shape มากขึ้น แล้วก็ดูมีกล้ามเนื้อมากขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็จะรู้สึกแข็งแรงขึ้น แล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะค่ะ แล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวของปุ้มนะคะ ชุดนี้ปุ้มก็ทานเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ลดน้ำหนัก ลดไขมัน หรือว่าเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ อย่างตัว Lean Whey Her ตัวนี้นะคะ ปุ้มก็เอาไปทำขนมหลายอย่างเลย ไม่ว่าบางครั้งก็เป็น วอฟเฟิลบ้างนะคะบราวนี่บ้าง หรือว่าปั่นเป็นน้ำบ้างนะคะ ก็แนะนำให้ทานนะคะ ตัวนี้ส่วนตัวชอบเพราะว่าอร่อยค่ะค่ะ แล้วก็สินค้าที่ใช้ร่วมกันได้นะคะ ก็สำหรับคนที่ทานคาเฟอีนได้นะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ติดเทอร์โบเลยค่ะ Angel Burn 9 นะคะ ตัวนี้ 9 การเผาผลาญไขมันนะคะ 27 ช่องทาง แล้วก็จาก 7 ส่วนผสมนะคะ และที่สำคัญเลยไม่ทำลายกล้ามเนื้อของเราด้วยค่ะค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราย้ำกันเสมอนะคะ นอกจากการทานอาหารเสริมแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องควบคุมอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทานอาหารเสริม เรานั่งอยู่บ้านดูทีวีกินป๊อปคอร์นมันก็ไม่เห็นผลแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าปุ้มจะมีรายได้จากการขายอาหารเสริม แต่ก็ขอพูดกันตรงๆ แบบไม่หลอกลวงกันนะคะ ว่ายังไงก็ต้องควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ
Know about these things? How will I know if he's